ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กับคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้หลวงพ่อได้มีโอกาสมาพูดธรรมะในตอนเย็น นะเวลาว่างก็มานั่งพูดให้ปัญญาเพิ่มปัญญาให้กับนักปฏิบัติทุกคน ที่ยังหลงยังเข้าใจผิดอยู่ในการปฏิบัติหลายๆรูปแบบหลายๆอย่าง มันทำให้เราติดในสภาวะ นะ ที่จริงสภาวะอะไรก็ตามนะเราหลงผิดคิดว่ามันเป็นสภาวะ สภาวะนั้นมันไม่ได้เป็นเราแม้แต่หน่อยเดียวเลย มันเป็นเพียงแค่ความคิด คิดว่าเรากำลังปฏิบัติคิดว่าเรากำลังติดอยู่ แล้วอารมณ์แห่งใจมันก็รู้สึกมีความทุกข์ มีความไม่สบายใจมีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีความวุ่นวายอะไรทำนองนี้ แต่เราไม่ให้ปัญญามันไงต้องให้ปัญญาว่าสภาวะอะไรก็ตาม ในการปรุงแต่ง นะในการปรุงแต่ง ของจิตตสังขารนี้ มันไม่เกี่ยวอะไรเลยเรื่องสภาวะสงบไม่สงบมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเราไม่ให้ปัญญาเขา เพราะสิ่งที่เขากำลังคิดกำลังดำเนินงานอยู่นี้ มันเป็นเรื่องของสังขารมันไม่เกี่ยวกับจิตเดิมแท้เลย จิตเดิมแท้นะ เขาไม่รู้เรื่องอะไรนะ สิ่งที่รู้เรื่องก็อย่างเดียวก็คือ เรา มายึดสิ่งที่ไม่ใช่เรานะไอ้ตัวรู้เรื่องมันไม่ค่อยมีหรอกมันไม่มีในจิตของคนเรามาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เรามาเข้าใจผิด คิดว่าทุกอย่างเป็นเราคิดว่าอะไรก็เป็นเราหมด การปฏิบัติไม่สงบก็เราไม่สงบมันเอาเราไปใส่ซะหมดนะทำไมต้องเอาเราไปใส่ด้วย ลองเอาเราออกในความ สงบหรือความไม่สงบดูซิ ไม่สงบก็ไม่เป็นเราสงบ ก็ไม่เป็นเราไม่เกี่ยวอะไรเลยการปฏิบัติ จะรู้ไม่รู้ก็ไม่เกี่ยวกับเราจี้ลงไปที่หัวใจเลยอารมณ์ที่เกิด จะพอใจไม่พอใจก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรานี่จี้ลงไปที่ใจนี่ให้ปัญญามันเลยนะ นี่แหละพอมันผุดขึ้นมามันพิจารณาอะไรก็ไม่ใช่เราตอนแรกช่วยมันก่อน เขาเรียกว่าช่วยทำให้ไฟมันติด ไม่ใช่ปล่อยมันไหม้เองเราค่อย สุมมันเข้าไปหน่อยโดยการใช้ ปัญญาขันในการวิเคราะห์หน่อยเรียกว่าสัญญาขันในการวิเคราะห์หน่อยค่อยปล่อยนะ พอค่อยปล่อยพอเรียนรู้แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันมันจะคิดมันจะปรุงมันจะอะไรก็ตามแต่ก็ปล่อยมันไป ทีนี้เราก็มาดูฐาน ฐานแห่งความคิดที่มันคิดปรุงแต่ง อะไรทุกอย่างลงรายละเอียด ในความทุกข์ความสุขในหัวใจนี้อย่าไปหลงมโนนะคือหัวใจนี่ห้ามหลงนะอารมณ์ตัวนี้นะ ถ้าหลงแล้วเป็นเรื่องเลยนะสรุปเลยนะอารมณ์แห่งใจไม่เกี่ยวกับจิตเดิมแท้นะ จิตเดิมแท้ไม่เกี่ยวกันนะ จิตเดิมแท้มาอาศัยรู้นะ ต้องให้มันเข้าใจตรงนี้นะอาศัยรู้อย่างเดียวนะเดิมแท้นี่ รู้ทุกเรื่องนะ รู้ทุกเรื่อง แต่ถ้าหลงยึดแล้วยุ่งเลยหลงว่าเป็นเรานี่ยุ่งเลยนะจะบอกให้อย่าหลงว่าเป็นเรานะอย่าหลงว่าเรายึดนะ อย่าคิดว่าเรายึด <laughs> การยึดของเรามันไม่มี มันเป็นเรื่องธรรมชาติ สิ่งไหนที่เป็นธรรมชาติก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมันอย่าไปฝืนธรรมชาติ ปฏิบัติอะไรก็ตามแต่ไร้รูปแบบไร้ร่องรอยไร้สภาวะ ไร้รูปแบบหมายความว่ายังไง ไม่ต้องอะไรพุทโธธัมโมสังโฆ ทำได้หมดแต่ไม่มีรูปแบบ ทำไปแค่นั้นแหละ ดูลมหายใจก็ดูไปแต่ไม่มีรูปแบบจะดูยังไงก็ดูสงบไม่สงบก็ช่างหัวมัน ดูไปไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เพราะผู้ที่ดูก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วแต่เขามาทำความเข้าใจให้ติดเดิมแท้ว่ามึงอย่ามายึด บ้านเรือนกูนะนี่บ้านเรือนกูร่างกายนี่มันเป็นบ้านเรือนของจิตตสังขาร คือสังขารของโลกนี่โลกใบนี้คือจิตตสังขารมึงจะมายึดอะไรกับของกูไม่ได้กูห้ามยึดห้ามมึงเอานะอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามึงมายึดมึงจะทุกข์นะก็ให้ปัญญามันไปไอ้จิตเดิมแท้เมื่อมันมาเข้าใจว่า มันไม่ใช่ สิ่งที่เรามายึดเขาไม่ให้เรายึดถึงเราอยากยึดเราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองเขาได้ตลอดกาล สักวันมันต้องแยกกันมันต้องปล่อยกันไปคนละทิศคนละทาง คนละทิศคนละทางไม่ใช่ว่ามายุ่งเกี่ยวกันนี่เราเข้าใจผิดตัวนี้นะ แต่ตอนนี้เราจะไม่เข้าใจผิดตัวนี้เพราะอะไร เพราะเรื่องนี้นะมันไม่เกี่ยวกับเราแม้แต่นิดเดียว ถึงพากันไปปฏิบัติจนตาย อารมณ์แห่งโลภโกรธหลงในหัวใจ ฟุ้งซ่านรำคาญน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจ ในสมมติมันก็ยังมีอยู่มันไม่ยอมไปไหนแต่เมื่อเราเข้าใจแล้ว สภาวะทุกอย่างมันจะเปลี่ยน ใจที่มันเคยทุกข์มันจะเบาบางจากทุกข์นี่หลวงพ่อพูดจริง ใจที่มันเคยวุ่นวายใจที่มันฟุ้งซ่านใจรำคาญใจ ที่มัน หาแต่สิ่งที่มันทำให้ใจดวงนี้มันทุกข์และมันใส่ตัวมัน เป็นมัน มันเลยไม่ยอมที่จะสงบและไม่ยอมรับในสิ่งที่ มันกำลังเป็นกำลังอยู่อยู่มันจะไม่ยึดสิ่งที่มันไม่ใช่ของมัน ยึดลูกยึดยึดหลานยึดพ่อยึดแม่ยึดพี่ยึดน้องยึดสมบัติยึดมันทุกอย่าง ทีนี้มันก็รู้อยู่ทำไมมันไม่ยอมทีนี้หลวงพ่อบอกนะจะบอกทำไมมันไม่ยอม เวลาเราบอกว่าไม่ใช่ของมึงตายแล้วก็ไม่ได้อะไรไปทำไมมันไม่ยอมเปิดปัญญาให้เลยนะ ทำไมมันไม่ยอม เพราะเรายังเชื่อว่าบาปบุญคุณโทษมันยังมีอยู่นะ เชื่อว่า ดีชั่วมันยังมีอยู่ เราคิดว่าอารมณ์ของเรามันยังมีอยู่ ความทุกข์มันยังเกิดในใจอยู่ แล้วก็เลยบอกว่าชาตินี้น่าจะตายน่าจะเกิดอีกแล้ว ดังนั้นชาตินี้มันไม่มีใครตายไม่มีใครเกิดหรอก อารมณ์ทุกอย่างอะไรก็ตามแต่นะคุณญาติคุณโยม เมื่อมันเกิดมาแล้ว เมื่อมันทำงานแล้ว มันไม่มีเราเข้าไปยุ่งในสิ่งนั้นเลย มีไม่มีทุกข์ไม่ทุกข์ช่างหัวมัน จะอะไรก็ตามแต่คืนมันไปที่ใจ ดูมันไปเรื่อยๆ ดูมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญญาเอง แล้วทุกอย่างมันก็จะวาง เมื่อมันเห็นว่าไม่ใช่มันจริงๆ เขาก็จะวางลงไปเลย ไม่มายึดมาถือร่างกายนี้แล้วมันจบ มันจบ และก็มันจบ ไม่มีอะไรที่จะให้มันทำงานต่อไปอีกแล้ว เมื่อมันสรุปว่าเราคือผู้อาศัย บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอีกแล้ว เดี๋ยวมันก็เสื่อม เดี๋ยวมันก็สลาย เดี๋ยวก็แตกไป ก็มีแค่นี้นะ เดินไปยาไปแค่นี้ดูไปเรื่อยๆ อย่ายอมรับในสิ่งที่มันให้เรามา ปฏิเสธลูกเดียว ทุกอย่างมันก็จะจบเองนะคุณโยม จึงขอให้คุณโยมมีความสุขความเจริญในทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ